สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่าง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกันในวันที่ 20 ตุลาคม 2564กสิพาพี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของบ่ายมื้อนี้ค่ะ ว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ ค่ะการคาดหมายลักษณะอากาศมื้อนี้บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ลมเป็นลมตะวันออกความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุด บ่ายมื้อนี้นะคะอยู่ที่ 30 ถึง 35 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นค่ะอยู่ที่ 21 ถึง 25 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาเรามาเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ 7 มื้อข้างหน้าค่ะ ระหว่างวันที่ 21 ถึง 26 ตุลาคมค่ะ ช่วงแรกค่ะ ช่วงวันที่ 21 ถึง 22 ตุลาคมบริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ถึง 40 ของพื้นที่ และก็มีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ลมนะคะก็ยังเป็นลมตะวันออกค่ะ ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ 28 ถึง 34 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ 20 ถึง 24 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาช่วงที่ 2 ค่ะ ช่วงวันที่ 23 ถึง 26 ตุลาคม บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ 15 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ 27 ถึง 32 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นนะคะอยู่ที่ 19 ถึง 22 องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามข่าวสารจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเฮานำสำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน